สวนลุงใหญ่ อะโวคาโด
สวัสดีครับสวนลุงใหญ่อะโวคาโดฟาร์มนะครับวันนี้เราเข้าสวนกันแต่เช้าเลย
Okay.
ครับเช้านี้เราก็จะมาเดินสำรวจในแปลงกันนะครับ ครับจะมาดูมาสังเกตนะครับ การติดผลของอะโวคาโดแต่ละสายพันธุ์นะครับ ปีนี้ติดลูกดีนะครับ แล้วก็ดกทุกสายพันธุ์เลย มาดูพันธุ์ TA21 ก่อนนะครับ นี่นะครับ ดกไม่แพ้ปีที่แล้วเลย มาเป็นพวงเหมือนกันนะครับ
มันยอดมาก
ติดเยอะมากเลย ต้นนี้จะมี 3 สายพันธุ์นะครับ อยู่ในต้นเดียวเลย อันนี้จะเป็นพันธุ์แม่ติ๊บครับ ส่วนที่กำลังดอกอยู่นี้นะครับ จะเป็นพันธุ์ปากช่อง 99 ติดลูกกันแล้วนะครับ ปากช่อง 99 จะออกดอกก่อนเขาเลย มาก่อนเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ติดลูกก่อนเพื่อนเลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพันธุ์ TA21 นะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะออกดอก ต้นนี้ 2 in 1 ครับ 2 สายพันธุ์ในต้นเดียว ด้านบนนี้จะเป็นพันธุ์เลสเวียดนามนะครับ ใบสีแดง ส่วนด้านล่างจะเป็น TA21 ครับ ลองดูครับ มันจะช่วยในเรื่องของการผสมเกสรนะครับ ได้มากน้อยสำหรับต้นนี้ก็ 2 in 1 เหมือนกันครับพบพระ 08 กับ Maxi Cola นะครับ ด้านขวาคือพบพระ 08 แต่ด้านซ้ายนะครับจะเป็น Maxi Cola นะครับ ติดลูกแล้วเหมือนกันนะครับ ทั้ง2สายพันธุ์เนี้ยติดดีทั้งคู่เลยครับท่านผู้ชมครับเรามาดูต้นนี้กันนะครับ รู้สึกว่าติดลูกเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
Okay.
ต้นนี้นะครับก็จะมี2สายพันธุ์นะครับ อยู่ในต้นเดียว ก็คือพบพระ 08 กับพันธุ์ 034 2สายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวกันนะครับ เป็นยังไงมาดูกันนะครับ นี่เลยนะครับ สายพันธุ์ละ2กิ่งนะครับนี่ดูทรงพุ่มแล้วไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ให้ผลผลิตเต็มอัตรา อัตราการติดผลถ้าเทียบกับพันธุ์ต้นที่เดี่ยวๆนะครับ อันนี้จะติดเยอะกว่า ติดเกือบทุกช่อเลยนะครับ ติดเยอะกว่าปีที่แล้วอีก ติดเยอะดีกว่าติดน้อยครับ เพราะช่วงที่จะคัดลูกนะครับ เราจะได้มีตัวเลือกที่เยอะขึ้น ยังไงก็จะหนีไม่พ้นด่านอุปสรรคนะครับ ฟ้าฝนคะนองก็จะมีโอกาสร่วงได้อีก ถือได้ว่าการผสมเกสรค่อนข้างสมบูรณ์มาก ทั้งสองสายพันธุ์เลยนะครับ เพราะกิ่งมันติดกันแน่นขนาดนี้นะครับ ก็มีโอกาสการผสมที่ข้ามสายพันธุ์ระหว่างกันและกัน โดยส่วนตัวคิดว่าการปลูกอะโวคาโดคละสายพันธุ์ในระหว่างแถว อาจจะด้อยประสิทธิผลกว่าพันธุ์ที่ปลูกติดกันระหว่างพันธุ์ เพราะแต่ละพันธุ์ดอกอาจจะบานคนละช่วงเวลา จะมีพันธุ์ที่บานช่วงเช้ากับพันธุ์ที่บานช่วงบ่าย เราสามารถเอาพันธุ์ที่มันบานในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยเอามาปลูกคู่กันได้ มันจะช่วยได้เยอะเลยครับท่านผู้ชม ตัวแปรสำคัญก็คือต้องมีแมลงและผึ้งนะครับที่จะเป็นกลไกหลักในการช่วยผสมเกสร เพราะนั้นเราต้องรักษาระบบนิเวศในสวนของเราให้สมดุลไว้ก่อนนะครับ